ครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับในรายวิชาศิลปะของเรานั้นเองนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของสีนะครับ แล้วก็วรรณะสีต่างๆ ที่สามารถบอกให้เราทราบนะครับถึงระยะนะครับหรือระยะเวลาระยะทางนะครับ ว่าอยู่ในช่วงกลางวันกลางคืน ความใกล้ความห่างโดยใช้ความเข้มของสีเพื่อเป็นตัวบอกนะครับ คราวนี้เราไปดูนะครับเรื่องแรกที่เราจะเรียนในวันนี้กัน นักเรียนสังเกตไหมครับ ภาพสองภาพนี้ให้ความรู้สึกแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นทางภาพทางด้านซ้ายมือ นักเรียนจะรู้สึกว่ามันทึบกว่า เพราะว่าด้วยสีของภาพที่มีสีเข้ม แล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ด้านขวามือนะครับ เป็นรูปนกสองตัวนักเรียนเห็นไหมครับ มีสีที่ระบายเป็นสีพื้นหลังอ่อนๆก็คือสีฟ้า ซึ่งจะแตกต่างจากภาพทางด้านซ้ายมืออย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งจากภาพทั้งสองภาพนี้ นักเรียนบอกได้ไหมครับว่าภาพสีใดดูหนักที่สุด อ่า แน่นอนครับนักเรียนก็คงจะตอบเหมือนครูก็คือสีภาพทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่เป็นภาพสีม่วงเข้มนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ลักษณะของภาพเนี่ยดูทึบนะครับ มาดูการต่อไปนะครับ เขาบอกว่ากลุ่มสีนะครับที่มีน้ำหนักนะครับกับกลุ่มสีที่ไม่มีน้ำหนัก คราวนี้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มสีที่มีน้ำหนักก็เช่นพวกสีเข้มต่างๆ เช่น สีม่วง สีแดง สีเขียวเข้ม สีน้ำตาล หรืออาจจะเป็นสีดำก็ได้นะครับ ส่วนสีพวกนี้นะครับก็จะเป็นสีที่แสดงถึงความแตกต่างนะครับ ความเข้มความอ่อนได้อย่างชัดเจน ส่วนสีที่ไม่ค่อยจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะระบายเข้มแค่ไหนก็แล้วแต่ ก็จะไม่ได้บอกถึงความหนักเท่าไหร่ เช่น สีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีฟ้า เมื่อระบายไปนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเข้มหรืออ่อนก็จะดูคล้ายกัน เพราะว่าจะไม่มีความแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นการไล่ระดับสีจากเข้มไปอ่อนนะครับ จะทำให้ภาพเนี่ยดูมีแสดงถึงแสงและเงานะครับ เกิดเป็นระยะของภาพ ดังนั้นในการสร้างงานศิลป์หรือทัศนศิลป์ทั่วไปนะครับ จึงควรเลือกใช้สีที่มีน้ำหนัก และสีที่ไม่มีน้ำหนักให้เหมาะสมนะครับ เพื่อความสวยงามและก็ความสม ดังตัวอย่างเช่น รูปภาพสองรูปนี้ครับ สังเกตไหมครับว่าภาพสองภาพนี้มีความแตกต่างกัน จากการใช้สีที่มีน้ำหนักเข้มกับสีที่ไม่มีน้ำหนักนะครับ ภาพทางด้านซ้ายมือครับเป็นการระบายนะครับที่ทำให้สีข้างหน้านะครับ หรือวัตถุที่เราระบายเนี่ยมีความเข้มกว่าสีพื้นหลังนะครับ ซึ่งทำให้ระยะของภาพเนี่ยดูเป็นยังไงครับ ระยะ ระยะไหนครับ ระยะไกลนะครับ เพราะว่าอะไรครับ จากสีแล้วเนี่ย จากสีแล้วเนี่ยนะครับ พื้นหลังมันอ่อนนะครับ มันจะทำให้ภาพนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ระยะของภาพขึ้นอยู่กับน้ำหนักสีทางด้านหลังด้วยนะครับ หรือที่เราเรียกว่าสีพื้นหลังนั่นเอง คราวนี้มาดูตัวที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ทางด้านขวามือเรานะครับ เป็นรูปเสือนะครับ เป็นภาพเสือเนาะ การใช้สีที่มีน้ำหนักนะครับ ระบายเป็นพื้นหลังของภาพ จะช่วยเน้นนะครับ จุดเด่นของภาพ ซึ่งเมื่อเอ่อเราระบายนะครับ ด้วยสีที่มีน้ำหนักนะครับ ก็จะทำให้ภาพเนี่ยโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ คราวนี้มาดูวิธีการไล่ระดับสีหรือการไล่ลำดับหรือน้ำหนักของสีนั่นเองนะครับ สีที่นำเอ่อสีที่มีน้ำหนักนะครับ เราสามารถที่จะระบายจากหนักนะครับ ไปอ่อนจากอ่อนไปเข้มได้ เขาเรียกว่าวิธีการไล่น้ำหนักสีนะครับ ซึ่งจากในจากที่เราเห็นนะครับ มีทั้งหมดสามระดับเนาะ ระดับแรกก็คืออ่อน ปานกลาง แล้วก็เข้มนะครับ ระดับที่สามก็คือระดับเข้มเนาะ คราวนี้ภาพหนึ่งครับ เมื่อกี้เนี้เรามีลักษณะก็คือแบ่งออกเป็นสาม สาม สาม เอ่อ สามระดับเนาะ อันนี้ก็มีสามระดับเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าเขาใช้สีเพียงแค่สีเดียวนะครับ แต่ว่าแบ่งอะไรครับ แบ่งน้ำหนักนะครับ แบ่งน้ำหนัก โดยภาพแรกครับ ทางด้านซ้ายมือไล่จากซ้ายไปขวานะครับ เลือกสีที่มีน้ำหนัก เช่น เอ่อ สีน้ำตาลนะครับ เป็นการกำหนดทิศทางของแสงครับ ก็คือว่าแสง ตรงไหนที่ระบายสีเข้ม นั่นแสดงว่าแสงเนี่ยมันเข้าไม่ถึงนะครับ หรือพูดอย่างนี้ว่าอาจจะเป็นเงาก็ได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับทิศทางของแสง นักเรียนสังเกตดูดีๆนะครับ กูจะวงให้ดู จากในภาพภาพนี้นะครับ เขาเริ่มระบายสีเข้มนะครับ อยู่ในบริเวณนี้ก่อน นะ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็บริเวณลำตัวครับ ก็มีการระบายสีเช่นเดียวกันนะครับ แต่สีนั้นจะเข้มไหมครับ ก็ยังไม่เข้มนะครับ ยังไม่เข้มเท่าไหร่ พอมาในระดับที่สองครับ เริ่มมีการเน้นมากยิ่งขึ้นครับ ยิ่งโดยเฉพาะในส่วนของใต้งวงนะครับ ใต้งวง แล้วก็ตรงไหนครับ ในช่วงของลำตัว เน้นให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ จากนักเรียนในภาพนะครับ นักเรียนสามารถบอกครูได้ไหมครับว่าทิศทางของแสงมาจากทางไหน อ่า แน่นอนครับ นี่ครับ มันมาจากทางนี้ครับ แสงมันตกกระทบตรงนี้ สังเกตได้จากใบหูนะครับ ที่มีสีค่อนข้างโปร่งและเป็นสีขาวนะครับ งาแล้วก็หน้าผากเนี่ยครับ ตรงเนี้ยก็ยังเป็นลักษณะที่มีสีขาวอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็จะดูว่าแสงเนี่ยมันเข้ามาจากทางนี้นะครับ ต่อไปครับ เมื่อเราระบายสีให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการเน้นย้ำไปโดย โดย เอ่อ โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ข้างใต้นะครับ เช่นใต้ลำตัวนะครับ บริเวณขา บริเวณใต้คอนะครับ บริเวณ ด้านข้างของใบหน้าที่ไม่ได้โดนแสงนะครับเพราะว่าแสงเข้ามาจากทางด้านนี้เนาะสังเกตได้ว่าจากงวงนะครับตรงนี้เนี่ย เป็นไงครับ ตรงนี้จะสว่างนะครับแล้วก็ไล่มาจนกระทั่งตรงนี้ครับนี่อันนี้คือพื้นที่บริเวณที่สว่างแล้วก็ไล่มาเป็นเฉดที่สองก็คือเฉดที่อ่อนลงและสุดท้ายครับเฉดที่สามก็คือเฉดที่มันเข้มขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้โดยใช้สีเดียวนะครับใช้สีเดียวเลยนะครับในการไล่ซึ่งลงน้ำหนักทั้งหมดสามระดับสามขั้นตอนด้วยกัน ภาพต่อไปครับ อันนี้จะเป็นการไล่ระดับสีด้วยสีสามสีที่มีลักษณะต่างกันอ่ะกลับไปทบทวนเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าสีที่มีน้ำหนักกับสีที่ไม่มีน้ำหนักมาดูก่อนครับสีที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะครับอันนี้เขาไล่ระดับไปนะครับจากน้อยไปมากอันนี้สีที่มีค่าน้ำหนักน้อยที่สุด กลางสีม่วงก็เป็นสีที่มีค่าน้ำหนักมากที่สุดนะครับก็คือมีความหนักของแสงนะครับหนักเอ่อในที่นี้ก็คือมันจะช่วยเน้นนะครับให้ภาพเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนักเรียนลองมาดูสังเกตนะครับ อย่างแรกครับเขาให้ลงสีเหลืองครับ ที่ผสมน้ำไว้และให้ทั่วเลยเนี่ยครับเขาก็มีการระบายสีเหลืองไปนะครับหลายๆจุดเลยเพื่อให้รู้ว่าตรงจุดจุดนี้มันเป็นจุดที่ทำไมครับ มีแสงครับมีแสงเข้ามานะครับนักเรียนสังเกตนะครับทำไมถึงมีแสงเข้ามาเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่บริเวณหลังของต้นไม้ใช่ไหมครับเพราะนั้นต้นไม้เนี่ยก็จะมีสีทึบมากกว่านะครับมาดูในระยะที่สองครับความเข้มระดับที่สองเขาใช้สีอะไรครับ สีฟ้านะครับเขาใช้สีฟ้าแทนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อแสงนะครับมันถูกลดลงนะครับก็จะใช้สีฟ้าเนี่ยครับระบายนะครับระบายทับไปในส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับที่อยู่หลังแสงนะครับ และอะไรอีกครับ สีม่วงครับนี่ใช้สีม่วงตัวนี้นะครับเพื่อให้สีม่วงเนี่ย เน้นภาพให้เด่นชัดขึ้นเปรียบเสมือนกับว่าสีม่วงเนี่ยเป็นเงาของ ของต้นไม้นะครับสังเกตนะครับบริเวณที่ลงสีม่วงจัดๆเนี่ยคือบริเวณที่มันทึบนะครับบริเวณที่มันไม่โดนแสงนั่นเองนะครับอันนี้ก็หลักการสังเกตง่ายนะครับโดยใช้มากกว่าหนึ่งสีนะครับในการลงน้ำหนักนะครับ ไปครับภาพต่อไปอันนี้เป็นภาพที่เอ่อเกิดขึ้นจริงตามธรรมชาตินะครับและเรียนดูรูปถ่ายสองรูปนี้ประกอบกันไปนะครับรูปแรกนะครับเป็นรูปทุ่งหญ้าในเวลากลางวัน นะสีที่ใช้นะครับด้านหลังเนี่ยสังเกตดีๆนะครับก็จะเป็นสีฟ้า นะเป็นสีที่ ลักษณะทุ่งหญ้าก็จะมีสีเป็นไงครับ ลักษณะของทุ่งหญ้าเป็นไงครับสีอ่อนครับสีมันจะอ่อน อันนี้เวลากลางอะไรครับกลางวันเนาะ ส่วนอันนี้นะครับเวลากลางคืนท้องฟ้าก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มเลย เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ จากอันนี้เดิมที่เป็นสี สีอะไรครับ สีเขียวเข้มอยู่แล้วก็กลายเป็นสี สีออกดำเลยนะครับ เพราะทึบเลย เพราะว่ามันจะแสดงถึงว่ามันทำไมครับ มันอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่มีแสงนั่นเอง ก็คือช่วงเวลากลางคืน สังเกตนะครับ สีทุกอย่างมันจะเข้มขึ้น โดยเฉพาะนี่ครับ สีของทุ่งหญ้าเห็นได้ชัดที่สุดเลยนะครับ เมื่อเวลาที่แสงน้อยสีจะเข้ม เวลาที่แสงมากสีจะอ่อน สังเกตดีๆนะครับ จากวัตถุจากธรรมชาติเหมือนกันเลยนะครับ ที่เดียวกันแต่ถ่ายต่างเวลากัน ทำให้ลักษณะของภาพนั้นออกมาต่างกันนะครับ โดยสังเกตได้จากสีครับ ยิ่งมืดสีก็ยิ่งเข้มนะครับ เช่นเดียวกับนี่ครับช่องหน้าต่าง เห็นไหมครับ ช่องหน้าต่างที่นักเรียนเห็นอยู่นี่นะครับ ถ้าอยู่ในที่มืดนะครับ ปริมาณแสงที่แตกต่างกัน คราวนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยครับ แสงที่อยู่ข้างนอกนะครับ มันก็จะเป็นสีนวลๆใช่ไหมครับ ข้างนอกสีจะออกไปทางสีครีมนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าต่างนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ช่องเนี่ยเป็นสีเหลืองเหลืองอ่อนนะครับ ตลอดจนถึงเป็นสีขาวนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่เมื่อเราปิดไฟปุ๊บ แสงที่มันลอดออกมาจากข้างละข้างข้างในนะครับ มันก็จะทำให้ พื้นที่นะครับ ที่ถูก ที่เคยเป็นสี อ่อนมาก่อน มันก็จะเป็นสีเข้ม เพราะมันไม่ได้รับแสงนะครับ มันไม่ได้รับแสง ส่วนตรงที่ที่มันเป็นสีอ่อนนะครับ เมื่อ ข้างนอกเนี่ยมันดูมืดใช่ไหมครับ แน่นอนครับว่ามันจะส่งให้ ส่วนที่มีแสงนะครับ สว่างมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในกรอบกระจกที่ครูวาดให้ให้ดูเนี่ยนะครับนะ ในกรอบรูปครึ่งวงกลมนะครับ สังเกตนะครับว่าสีมันจะแตกต่างกัน เพราะนั้นการเน้นสีเป็นจุดๆเนี่ยทำให้ ลักษณะของภาพนะครับ หรือสีของภาพเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในภาพนี้ เป็นภาพที่บ่งบอกถึงช่วงระยะเวลาได้โดยดูจากแสงครับอ่าเช่นถ้าเป็นแสงสีเหลืองนวลๆอย่างเงี้ย น่าจะเป็นเวลาไหนครับ น่าจะเป็นเวลากลางวันนะครับ เพราะว่าใช้วรรณะสีอุ่น เดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้นะครับว่าอะไรคือวรรณะสีอุ่น วรรณะสีเย็น อ่ะ ต่อไปครับ ภาพกลางคืนครับนี่ทำไมถึงรู้ว่าเป็นกลางคืน เพราะอะไรครับ ลักษณะของภาพเนี่ยมันจะไม่ได้มีสีเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะระบายด้วยสีที่ทำไมครับ สีที่ทึบ สีที่เข้มเลยนะครับ เช่นพวกสีน้ำเงินต่างๆนะครับ เห็นไหม ตลอดจนเนี่ยเส้นผมอะไรพวกนี้นะครับ สีเสื้อก็ทำไมด้วย ทั้งๆที่เป็นเสื้อตัวเดียวกันนะ แต่สีมันทำไม มันเข้มขึ้นนะครับ แสดงให้เห็นว่ามันเป็นเวลากลางคืน จะใช้วรรณะสีเย็นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูครับวรรณะสี อ่าต่อไปครับ เป็นภาพลำดับขั้นตอนในการลงแสงและเงาเพื่อแสดงว่าเป็นเวลากลางวันครับแน่นอนกลางวันมีอะไรครับ มีดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับกลางวันมีดวงอาทิตย์สมมุติว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะมันก็ฉายแสงลงมาข้างล่าง น่าจะเป็นเวลาช่วงกลางวันเลยนะครับกลางวันแดดจัดๆเลยนะครับ อย่างภาพนี้นะครับเขาระบายสีโดยรวมนะครับเป็นสีเหลือง ระบายสีโดยรวมทั้งหมดเลยเนี่ยครับบรรยากาศเอยตัวเสือเอยนะครับระบายเป็นพื้นเดียวกันก็คือใช้สีเหลืองนะครับแล้วก็เน้นครับเน้นให้มันทำไมครับให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับโดยจะเน้นไปที่ ตัวเสือครับจะเป็นสี เหลืองเข้ม นะครับตัวเสือนะแล้วก็เป็นสีของทุ่งหญ้า ต้นไม้นะครับใบไม้ให้มันเข้มขึ้นนะครับสังเกตดีๆนะ และสุดท้ายครับมีการใส่เพื่อเพิ่มมิติเข้าไปนะก็คือจะสังเกตได้ง่ายนะครับอย่างที่กูบอกว่าแสงมันมาจากทางนี้ใช่ไหม แสงมันลงมาจากทางนี้เพราะฉะนั้นต้นไม้ครับที่อยู่ด้านบนนะครับแสงมันถูกกระทบใช่ไหมมันก็มีสีอ่อนกว่าตรงบริเวณที่ไม่โดน ไม่โดนแสงเช่นเดียวกันครับแน่นอนเมื่อตอนกลางวันมีดวงอาทิตย์ก็ต้องเกิดอะไรครับนี่สังเกตดูง่ายๆเลยที่ตัวเสือก็จะเกิดอะไรด้วยเงาครับ จะมีเงาของเสือปรากฏขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเงาที่อยู่ใต้หินตรงนี้นะครับใต้โขดหินตรงนี้นะใบไม้ก็เช่นเดียวกันนะครับใบหญ้าพวกนี้นะครับก็จะมีลักษณะของสีที่ไล่ระดับไปนะครับเพราะว่ามันอยู่ในที่มืดนะครับหรือว่ามันอยู่ในที่ที่มันไม่โดนแสงนะครับส่วนส่วนที่เป็นที่ที่โดนแสงเป็นไงครับเห็นไหมเอาแค่ตัวเสือก่อนเนี่ยสีเหลือง เห็นไหมครับที่โดนแสงนะครับสีเหลืองเข้มนะไอ้สีเหลืองอ่อนนะครับไล่มาจนถึงสีเหลืองเข้มนะครับนี่ที่ตัวเห็นไหม ที่ตัวก็จะเป็นสีเหลืองเข้มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการที่เราใส่แสงและเงาเข้าไปเนี่ยแสดงถึง เวลาได้ด้วยนะครับว่าเป็นช่วงไหนกลางวันหรือกลางคืนเมื่อกี้กลางวันแล้วเนาะต่อไปนะ เป็นกลางคืนครับ แน่นอนครับการระบายสีเวลากลางคืนเนาะก็ใช้สีโทนเข้มนะครับเขาก็จะลงได้สีแรกนะครับเป็นสีของบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับก็จะระบายไปทั่วๆนะครับระบายไปทั่วๆเลยนะครับ ระบายไปทั่วๆเลยตรงไหนที่เราต้องการจะเน้นเราก็เอ่อไม่ได้ระบายสีทึบมากตรงไหนที่มันไม่ได้เน้นนะครับหรือมันไม่โดนแสงหรือมันไม่โดนกระทบเนี่ยก็ระบายสีทึบลงไปเสร็จแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปครับโดยการระบายสีของต้นไม้นะครับ ระบายสีของต้นไม้ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสังเกตนะครับการระบายนะมีการใส่รายละเอียดของกลีบดอกลงไปนะครับใส่กลีบดอก ระบายสีในกลีบดอกด้วยแล้วก็ในตัวผีเสื้อเองนะครับก็จะมีการระบายสีลงไปด้วยที่ปีกนะครับว่าเราต้องการเน้นสีไหนนะครับอยากให้เขาเห็นสีไหน ที่ตัว ต้นไม้ก็เหมือนกันเสร็จแล้วนะครับมีการระบายทึบครับ มีการระบายทึบครับทำให้ ภาพนั้นดูลักษณะเป็นไงครับ มัวเนาะทำให้ภาพมันดูมัวทำให้ภาพมันดูไม่ชัดมันเข้มแสดงว่ามันเป็นเวลากลาง กลางคืนนะครับกลางคืนเราก็จะมักจะมองอะไรไม่เห็นก็จะเป็นอย่างนี้จะเห็นแค่เขาโครงร่างเงาเงานะครับเห็นแค่เงาโครงร่างนั่นเอง ส่วนอันนี้ครับภาพแสดงตัวอย่างนะครับเวลาแสงและเงาตามธรรมชาติอ่ามาดูก่อน อย่างแรกครับเวลาเช้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับนี่ แสงมาจากตรงนี้แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่อยู่ของอะไรครับดวงอาทิตย์ในเวลาเช้าเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้านะครับก่อนที่มันจะขึ้นมานะครับมันก็จะมีแสงออกมาเล็กน้อยนะครับเห็นไหมเป็นสีเหลืองๆนะครับแล้วก็เป็นสีที่มันสอดส่องมาตามอะไรครับ เห็นไหม อ่าตามต้นไม้นะครับตามต้นไม้ดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับก็จะได้รับแสงนะครับตรงไหนที่ได้รับแสงสีมันก็จะสว่างนะครับพอมาถึงเวลาเที่ยงครับโอ้โหพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางเลยนะครับสังเกตดีๆนะครับสีเหลืองที่เมื่อกี้เนี้ยมันอยู่แค่บริเวณนี้ใช่ไหมมันเริ่มกระจายครับมันเริ่มกระจายสาดไปตามที่ต่างๆ นะตรงไหนโดนมากก็สีจะอ่อนที่สุดนะครับตรงไหนโดนโดนแสงแดดมากสีจะอ่อนที่สุดนะครับต่อมาในเวลาเย็นครับเวลาเย็นก็เหมือนกันครับพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกลงแล้วเพราะฉะนั้นพอเมื่อเวลาพระอาทิตย์ตกเป็นไงครับ อ่าแสงเริ่มน้อยลงนะครับสีเหลืองเริ่มเป็นไงครับน้อยลงนะครับภาพเริ่มมีความอะไรครับ จากเดิมที่เป็นสีฟ้าใสๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มแทนที่ด้วยสีน้ำเงินเข้มหรือสีม่วงนะครับแสดงถึงความอะไรครับความเข้มขึ้นนะครับความเข้มขึ้นและเมื่อหมดตกเวลากลางคืนครับมีแสงพระจันทร์นะครับมีแสงจันทร์อยู่เล็กน้อยเพราะนั้นตรงส่วนที่โดนแสงจันทร์อย่างเช่นบริเวณยอดไม้นะครับมันก็จะมีลักษณะคือสว่างกว่าเพื่อนเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตามพวกดอกไม้ต่างๆที่ได้รับแสงจันทร์นะครับส่วนตรงอื่นนะครับที่บริเวณอื่นเช่นเนี่ยครับในป่านะครับมันก็จะเป็นสีออกเป็นไงครับ สีทึบเลยนะครับแล้วก็ท้องฟ้าเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นสีทึบเหมือนกันนะครับแต่บริเวณที่อยู่รอบๆของที่แหล่งกำเนิดแสงนะครับมันก็จะไม่ทึบเท่ากับตรงที่อยู่ ตรงที่อยู่ไกลกว่าที่กำเนิดแสงนะครับอะไรอยู่ใกล้แสงสิ่งนั้นก็จะมีสี อ่อน ตรงไหนที่อยู่ไกลแสงมากๆก็จะเป็นสี สีเข้มเช่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมมีต้นไม้มีเงาไม้บังมันก็เลยจะเข้มกว่าเพื่อนนะครับ อันนี้บอกว่ามันอยู่ไกลนะครับนะบอกระยะว่ามันอยู่ไกลมันก็เลยสีเข้มกว่าเพื่อนเนาะ เรื่องการใช้สีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรูปภาพที่แสดงแสงและเงาตามจินตนาการของนักเรียนนักเรียนสามารถทำได้หลากหลายเลยด้วยสีที่หลากหลายนะครับไม่จำเป็นต้องใช้สีไม้อย่างเดียวไม่จำเป็นต้องใช้สีน้ำอย่างเดียวแต่ให้รู้หลักนะครับของวรรณะสีนะครับว่าสีแบบไหนควรจะอยู่ในช่วงไหนนะครับเช่นเป็นภาพในเวลากลางวันเนี่ยครับเป็นภาพในเวลากลางวันเนี่ยท้องฟ้า นะครับต้นไม้เองก็จะสีเป็นไงครับ สีสันสดใสนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่โดนแสงมากๆอย่างที่ครูวงไว้เนี่ยครับเห็นไหมโดนแสงมาก สีมันก็เลยอ่อนนะครับโดนแสงน้อยลงมาสีมันก็เลย อ่อนลงมาอีกนะครับแต่ส่วนที่เข้มๆเนี่ยครับคือส่วนที่ไม่ค่อยโดนแสงเท่าไหร่สังเกตนะตรงไหนที่ไม่ค่อยโดนแสงเนี่ยเขาก็จะระบายเป็นสีเข้มๆเอาไว้ต้นไม้นี่ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ไม่โดนแสงนะครับนี่ตรงที่ไม่โดนแสงก็จะมีลักษณะสีทำไม สีเข้มครับตรงส่วนตรงที่โดนแสงตรงเนี้ย สีก็จะอ่อนเช่นเดียวกันครับในห้องเราอ่ะในห้องเรามีไฟไหม ก็มีเหมือนกันนะครับดวงไฟอยู่ข้างบนนะครับเมื่อมีดวงไฟอยู่ข้างบนเนี่ย แหล่งกำเนิดแสงก็จะอยู่บริเวณนี้ เพราะนั้นตรงที่มันอยู่ใกล้แสงเช่นผมเนี่ยครับขนาดขนาดผมเนี่ย ก็ยังบ่งบอกเลยครับว่าตรงนี้โดนแสงมากส่วนตรงนี้นะครับโดนแสงน้อยมันก็จะมีลักษณะเป็นสีดำนะครับสีดำทึบเลยแน่นอนครับหมอนก็เช่นเดียวกันตรงนี้โดนแสงใช่ไหมครับนี่ตรงนี้โดนแสงสีก็จะสว่าง ส่วนตรงที่ไม่โดนแสงครับตรงนี้ ก็จะมีลักษณะเป็นสีเข้ม แล้วก็มีการใช้ในรูปนี้มีการใช้เส้นช่วยด้วยนะครับให้แสดงว่ามันทึบนะครับให้แสดงว่ามันทึบนะอีกตรงนี้ก็ไม่โดนแสงนะครับเห็นไหมขนาดผ้าห่มเนี่ยครับก็ยังมีเงาเลยเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นเงานะครับตรงพื้นกระดานเนี่ยโดนแสงน้อยที่สุดเลยสีก็เลยทำไมครับเข้มนะครับสีมันก็เลยเข้มเพราะนั้นนักเรียนก็ สามารถนะครับลองวาดภาพจินตนาการมาดูนะครับ การบ้านของครูวันนี้เนี่ยในวิชา ศิลปะนะครับเอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆ ให้นักเรียนนะครับวาดภาพพร้อมกับลงสีมาด้วยนะ ให้นักเรียนเลือกนะครับ ให้นักเรียนเลือกเนาะจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็ได้นะครับแต่ให้ใช้การลงน้ำหนัก ของสีเนี่ยช่วยบ่งบอกหน่อยว่ามันเป็นเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนตรงไหนที่กระทบกับแสงสีก็จะอ่อนตรงไหน ที่ไม่โดนแสงสีก็จะ ทึบนะครับให้เรียนเลือกว่าช่วงเวลาได้เลยนะจะเอากลางวันก็ได้เวลากลางคืนก็ได้แต่ขอให้มีเรื่องของแสงและเงาเข้ามาโดยใช้วิธีการลงน้ำหนักนะครับไล่ระดับสีนะครับทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเนาะ เอาละครับไม่ยากเนาะนักเรียนลองดูนะครับภาพสองภาพนี้หนึ่งเป็นภาพต้นไม้ในจินตนาการอันที่หนึ่งนะครับห้องนอนความสุขก่อนนอนก็เป็นตัวอย่างที่สองนะครับแล้วแต่นักเรียนนักเรียนจะว่าเป็นภาพธรรมชาติก็ได้นะครับหรือจะเรียกว่าเป็นภาพของคนก็ได้ก็ไม่ว่านะครับแต่ ให้ส่งภายในวันอาทิตย์ เนาะให้ส่งภายในวันอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าหลังจากนี้ครูจะเริ่มเช็คคะแนนแล้วนะวันนี้เป็นวันจันทร์เออวันนี้เป็นวันแรกขออภัยวันนี้เป็นวันแรกที่เราเอ่อได้เรียนกันนะครับในรูปแบบของออนไลน์นะครับ แล้ว เอ่อ on demand นะครับส่วน on site นี่ไม่สามารถจัดได้เนาะเพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยตอนนี้ก็ยังสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเนาะในเรื่องของโควิดนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองไว้ด้วยนะอ่ะ วันนี้ครูให้การบ้านไว้แล้วนะครับให้เรียนระบาย ให้วาดภาพแล้วก็ระบายสี ที่กับสีนะครับแสดงช่วงเวลากลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้นะครับดูตัวอย่างภาพจากคลิปที่ครูแนะนำไปเนาะ โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเด็กๆสวัสดีครับ